ทำไมแมวถึงเลือกอยู่ห่างในบางวัน คลิปนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อบอกว่าแมวไม่รักคุณนะครับ แต่มันเกิดมาเพื่ออธิบายสิ่งที่หลายคนไม่กล้าพูดออกมาต่างหาก ในวันที่แมวของคุณเคยเดินมานอนใกล้ๆ เคยนั่งมองหน้ากัน เคยลองเรียกหากัน แต่วันนี้กลับไปนั่งอยู่แบบไกลๆเลยครับ ไปนอนอีกมุมหนึ่งของบ้าน ไม่มองหน้า ไม่เข้าใกล้ คุณเริ่มถามกับตัวเองครับว่า เราผิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย ความจริงครับคือในโลกของแมวการอยู่ห่างไม่ได้แปลว่าไม่ผูกพันครับ แต่นั่นคือภาษาหนึ่งที่แมวใช้กันในโลกของแมวครับ แมวเป็นสัตว์ที่ให้คุณค่ากับพื้นที่มากกว่าคำว่าอยู่ใกล้ครับ ความผูกพันของแมวไม่ได้วัดจากระยะทาง แต่จากความสบายใจ ถ้าในวันไหนแมวเลือกที่จะอยู่ห่าง นั่นอาจหมายถึงว่าวันนี้เขากำลังจัดการบางอย่างในใจของเขาอยู่ครับ บางวันแมวต้องการความสงบมากกว่าการสัมผัส เพราะสมองของแมวรับข้อมูลจากสิ่งแวดล้อมตลอดเวลา อารมณ์ของคนในบ้าน ทุกอย่างจะส่งผลกับแมวมากกว่าที่เราคิดครับ ถ้าวันไหนบ้านเสียงดังขึ้นกว่าปกติ มีแขกครับ แมวจะสามารถรับรู้อารมณ์เหล่านั้นได้ทั้งหมดครับ โดยที่ไม่ต้องมีใครบอก และการถอยไปอยู่ที่ไกลๆ นั่นเรียกว่าการปกป้องตัวเอง ที่สุภาพที่สุดของแมวแล้วครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่หลายคนไม่รู้ แมวมีรอบอารมณ์ของตัวเองด้วยนะครับ บางวันอยากเข้าสังคม บางวันอยากอยู่ตัวเดียว เหมือนกับมนุษย์ครับ บางวันอยากคุย บางวันอยากเงียบ แต่แมวไม่สามารถอธิบายมันออกมาได้ด้วยคำพูด แมวก็เลยใช้ด้วยการการกระทำเองนั่นเองครับ ถ้าแมวเลือกที่จะไปนอนเพียงลำพัง การลงโทษคุณครับ แต่คือการดูแลสมดุลของตัวเองต่างหาก และที่สำคัญแมวเป็นสัตว์ที่ควบคุมสถานการณ์ผ่านการเลือกครับ ถ้าแมวเลือกที่จะมาหาคุณ แมวจะต้องเลือกเข้ามาเอง ถ้าแมวเลือกที่จะห่างครับ แมวก็ต้องเป็นฝ่ายเลือกเช่นเดียวกัน การที่อำนาจในการเลือกอยู่ที่แมว จะทำให้น้องรู้สึกปลอดภัยครับ ยิ่งคุณเคารพการตัดสินใจนั้นมากเท่าไหร่ แมวก็จะเคารพพื้นที่ของคุณมากยิ่งขึ้นครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้แมวอยู่ห่างในบางวัน คือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่คุณอาจมองไม่เห็น เช่น กลิ่นตัวคุณเปลี่ยน คุณเพิ่งกลับจากที่ใหม่ คุณใช้สบู่ใหม่ น้ำหอมใหม่ หรือครีมที่มีกลิ่นแรงกว่าปกติ สำหรับแมวครับ กลิ่นคือข้อมูลหลักในการประเมินความปลอดภัยเลยด้วยซ้ำครับ กลิ่นที่เปลี่ยนอาจทำให้น้องต้องถอยออกมาเพื่อสังเกตก่อน ไม่ใช่เพราะกลัวครับ แต่เพราะกำลังอัปเดตสถานการณ์ประมวลผลอยู่ในหัว และเมื่อมั่นใจแมวจะเข้ามาใกล้หาคุณเอง บางครั้งแมวอยู่ห่างเพราะร่างกายของตัวแมวกำลังไม่สบายเล็กน้อยก็มีนะครับ แมวเป็นสัตว์ที่ซับซ้อนและอ่อนแอเก่งมากๆ ถ้ารู้สึกตัวว่าไม่สบายปวดท้องปวดข้อเหนื่อย ก็มักจะเลือกที่ไปอยู่ที่เงียบๆ เพื่อไม่ให้ใครสังเกตครับ เพราะในสัญชาตญาณดั้งเดิม ในตามธรรมชาติ การแสดงความอ่อนแอมันเรียกว่าความเสี่ยงครับ ดังนั้นการอยู่ห่างจึงเป็นสัญญาณให้คุณสังเกต ไม่ใช่สัญญาณในการเมินเฉยครับ อีกเรื่องที่คนเข้าใจผิดกันมากก็คือ การที่แมวไม่เข้าหาไม่ได้แปลว่าเขาไม่ต้องการคุณครับ แมวหลายตัวออกห่าง แต่เขายังหันหน้ามาหาครับ ยังอยู่ในห้องเดียวกัน ยังมองคุณเป็นระยะระยะ นั่นคือรูปแบบความใกล้ชิดของแมวชนิดหนึ่ง เขาเลือกที่จะอยู่ใกล้แบบที่ไม่สัมผัส เพราะสำหรับแมวความปลอดภัยคือการที่ได้อยู่ในระยะที่ควบคุมได้ ถ้าแมวของคุณยังอยู่ในสายตาของคุณครับ ยังไม่หนีไม่หลบซ่อน นั่นคือแมวเชื่อใจคุณเสมอ อีกสาเหตุที่สำคัญมาก อารมณ์ของมนุษย์เรานี่แหละครับ แมวรับรู้ผ่านอารมณ์ของคนได้ดีเป็นอย่างมาก ถ้าคุณเครียด โกรธ เศร้า กดดัน แมวก็เลือกที่จะถอยครับ ไม่ใช่เพราะไม่แคร์ แต่เพราะเขารู้ว่าอารมณ์นั้นเนี่ยอาจทำให้เราไม่สบายใจก็ได้ เลยออกห่างมาดีกว่า แต่บางตัวก็เลือกที่จะเข้ามาปลอบครับ บางตัวก็ถอยเพื่อรักษาสมดุล ไม่มีแบบไหนผิดและถูกเลยครับ มันคือบุคลิกของแมวแต่ละตัว สิ่งที่ไม่ควรทำที่สุดเมื่อแมวอยู่ห่างคือการบังคับต่างหากล่ะ การอุ้ม กอด เรียกซ้ำๆ เพราะในมุมของแมวนั่นเรียกว่าเป็นการไม่เคารพขอบเขต และจะทำให้แมวยิ่งถอยห่างมากยิ่งขึ้น สิ่งที่ควรทำคืออยู่เฉยๆครับ ในพื้นที่เปิดและให้น้องเลือกเอง วางตัวนิ่งๆ เสียงปกติ ไม่จ้อง ไม่เร่ง ไม่คาดหวัง แล้วเมื่อคุณเห็นว่าแมวพร้อม แมวจะกลับเดินมาหาคุณเองครับ และการกลับมานั้นจะมั่นคงกว่าการบังคับด้วย ในความสัมพันธ์กับแมวไม่ใช่เรื่องของการครอบครอง แต่การอยู่ร่วมกัน เคารพกัน ในวันที่แมวเลือกอยู่ห่าง นั่นไม่ใช่วันที่สัมพันธ์แย่ครับ แต่มันคือวันที่แมวรู้สึกปลอดภัยที่เป็นตัวของตัวเอง และถ้าแมวของคุณเลือกที่จะอยู่ห่าง แต่ยังเลือกอยู่กับคุณนะครับ อยู่ในบ้านเดียวกัน นั่นคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดครับ แมวไม่ได้ไปไหนแล้วครับ ก็หายใจร่วมกันนั่นแหละครับ และสุดท้ายความรักของแมวไม่ได้เป็นเส้นตรงครับ มันเป็นคลื่น บางวันใกล้ บางวันห่าง แต่ตราบใดที่แมวยังอยู่ในสายตาของคุณ นั่นก็หมายความว่าคุณคือคำว่าบ้านของแมวเสมอ และถ้าวันหนึ่งคุณนั่งอยู่เฉยๆ แล้วแมวของคุณเดินกลับมา นั่งใกล้ๆ โดยไม่ต้องแตะตัว วางตัวลงอย่างระมัดระวัง หรือหันหลังให้คุณ อย่าเพิ่งคิดว่าแมวเมินครับ เพราะสำหรับแมวการหันหลังให้คือการไว้ใจขั้นสูงสุด แมวเชื่อว่าด้านหลังเนี่ยเป็นที่ปลอดภัย ไม่ต้องเฝ้าระวัง เพราะเรานั่นแหละที่นั่งอยู่ด้านหลังของน้อง ดังนั้นความผูกพันของแมวไม่ต้องการการยืนยันในทุกๆวันครับ ไม่ต้องการคำเรียกร้อง ไม่ต้องการการกอดครับ แต่ต้องการความสม่ำเสมอ ความนิ่ง และไม่ละเมิดพื้นที่ ในวันที่แมวอยู่ห่าง ลองถามกับตัวเองเบาๆดีกว่าครับว่า วันเนี้ยจะปล่อยเขาไหม หรือจะบังคับเขาดี ถ้าหากคุณตอบว่าปล่อยเขาดีกว่า นั่นอาจจะแปลว่าคุณเริ่มเข้าใจน้องดีแล้วก็ได้นะครับ แต่อย่าลืมสังเกตด้วยนะ ว่าถ้าอยู่ห่างแล้วกินน้อยๆ อึน้อย อาจจะมีปัญหาอะไรที่ตัวน้องหรือไม่ เราก็ต้องเป็นคนที่คอยสังเกตด้วยนะครับ และถ้าคลิปนี้ทำให้คุณโล่งใจขึ้นสักนิด ในวันที่แมวเลือกที่จะไปนอนอีกมุมหนึ่งของบ้าน ลองยิ้มให้กับตัวเองครับ และบอกกับตัวเองในใจดีกว่า แค่น้องไม่หนีไปไหน แมวกำลังใช้ชีวิตเดียวกันในบ้านของเราหลังคาเดียวกัน นั่นก็แปลว่าน้องไว้ใจเราแล้วครับ นั่นคือความรักในภาษาของแมว